สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาทำคอกหมูนะครับ ซึ่งผมได้เอาหมูน้อยนะครับ ได้สั่งหมูน้อยมาเป็นหมูแคระนะครับ เป็นหมู อ่าพอดเบอร์รี่นะครับ ที่ว่าสายพันธุ์ของเวียดนามนะครับ มาเลี้ยง สองตัวนะครับ ก็เลยมื้อนี้จะมาทำคอก ให้เขาอยู่นะครับ โดยที่ เอาเศษไม้อยู่ในสวนแล้วก็สังกะสีเก่าอยู่ในบ้านนะครับ มาทำ โดยงบที่ผมใส่ก็มีแค่ตะข่ายนะครับ ผมที่ตีเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาตะข่ายมามุง รอบไว้นะครับซื้อตะข่ายมาม้วนหนึงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วน หลังคา ไม้ก็ตัดเอาน้ำมันนี่นะครับไม้ไผ่อยู่ในสวนแน่นะครับอยู่ข้างๆแน่แล้วก็เศษไม้เก่ารอติดตามนะครับว่ามันจะออกมาแบบใดผมก็สิมาเฮ็ดนี่เฮ็ดเองครับเฮ็ดเองกับฝังรั่ว นะครับแล้วก็ตีหลังคาง่ายครับแค่นี้เองนะครับผม แล้วผมก็สิเอาตะข่ายเนี่ยอ้อม ก็รอเบิ้งนะครับหมูน้อยที่ผมเอามาเลี้ยง นะครับเป็นหมูแคะ ลูกไปเห็นนะครับน้าชาไปเห็นแล้วก็อยากได้มาเลี้ยง <laughs> ก็เลยแบบเก็บมาเลี้ยงให้เขานะครับซื้อมา ซื้อหมูมาตัวละพันนะครับตัวละพันเลยนะครับเพิ่นขายกัน ผมก็สิตีเป็นคอกสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับสามเมตร กว้างสามเมตร เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ ตีไม้เอาเศษไม้เก่านะครับ มาตีเป็นอ่าเป็นแนวรั้วนะครับ แล้วก็ผมก็สิเอาตะข่าย ขึงรอบเลยนะครับ ผม สังกะสีกับสังกะสีเก่า อาศัยว่าใส่ร่มตะครบเนี่ย อ่าเป็นร่มให้เขานะครับ มีพื้นที่จำกัดนะครับเราก็ต้องวางแผน ออกแบบดีๆนะครับ เพื่อให้พื้นที่ของเรานะครับใส่มันได้คุ้มค่านะครับ เพราะว่าสวนของผมมีพื้นที่แค่สองไร่นะครับ ผมก็ต้องวางแผนวางเปลี่ยนดีๆนะครับ ให้มัน ใส่พื้นที่ให้คุ้มค่าเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ตีคอกเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาลวดตะข่ายนะครับ ขึงเลยนะครับไม่รู้ว่าจะพอว่าม้วนหนึ่งผมซื้อมาม้วนหนึ่ง ความสูงเมตรหนึ่งนะครับ ความยาวสิบเมตร แต่ว่าบ่รู้ว่าสิฮอดไสนะครับ เดี๋ยวก็สิลองขึงเบิ่งว่าสิพอบ่คันบ่พอก็สิได้เอามาเสริมอีกนะครับผม ตอนนี้นะครับพี่น้องครับตี ตะข่ายเรียบร้อยนะครับขึงตะข่ายมวนหนึ่งสิบเมตรนะครับบ่พอนะครับ จะได้เอามาเพิ่มอีกนะครับ ประมาณสามเมตร จะได้ไปขอแบ่งเพิ่นนะครับตัดมาอีกประมาณสามเมตร ค่อยสิพอนะครับเพราะว่า ห้องมันกว้างสามคูณสามมันก็จะประมาณสิบสองเมตรนะครับมันจะพอดี ผมก็เลยสร้างเพิ่มอีกสามเมตร ลวดตะข่ายนะครับมาขึงตีกับไม้ ขึงให้มัน เข่งๆนะครับแล้วเราก็ใส่ลวด นะครับมัดอีกทีนึงเพื่อบ่ให้ นี่ครับมัน หลุดออกได้ ซึ่งก็คิดว่านะครับมันจะน่าจะ บ่หลุดออกนะครับสำหรับหมูน้อยผม เพราะว่า มัน แข็งแรงอยู่นะครับ มื้อนี้ก็น่าจะบ่แล้วนะครับเพราะว่าตะข่ายบ่พอนะครับผมก็สิเอาตะข่ายมายึดข้างในอีกเหลือข้างในอีกยังบ่ทันได้ขึงนะครับก็สิไปเอามาเพิ่มอีกสามเมตร แล้วก็สิใส่ประตูตรงนี้ ยางช่องละหน่อยครับเพื่อ ให้อาหารหมู อ่ะนี่ครับก็เพื่อเป็นไอเดียนะครับสำหรับการเฮ็ดคอกหมูเล้าหมูนะครับ เป็นหมูแคะหรือว่าเขาจะเฮ็ดเป็นพวกเล้า กระต่ายเล้าไก่เล้าหยังก็ได้นะครับเขาตีเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็ อ่าใส่ไม้ นะครับวัสดุไม้ตีเป็นเสานะครับแล้วก็ ขึงด้วยลวดตะข่ายนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเขาก็มุงหลังคาให้เขานะครับเป็นโรงเรือน แล้วก็มีบริเวณ อ่าให้เขาเดินเล่น ผ่อนคลายนะครับ ใส่พื้นที่นิดเดียวนะครับนี่สามคูณสามเมตรสำหรับห้องห้อง อ่าคอกนี่นะครับ ก็เอาไปเป็นไอเดียครับเอาไปปรับใส่กันเอานะครับผมคันผู้ใดที่ว่าบ่ขึงลวด นะครับเขาก็สามารถตีไม้ไผ่นะครับให้เป็นคอกก็ได้หรือว่าสังกะสีเก่าก็ได้แต่ว่าสังกะสีมันอาจจะร้อนแน่นะครับอบเอาแน่ อันนี้ก็ เอาไปปรับใส่กันเอานะครับเพราะว่า ผมแชร์เป็นแนวทางให้พี่น้องไปเป็นไอเดียซื้อนะครับ งบประมาณที่ผมใส่ก็อยู่ประมาณ นี่ครับพันสองพันห้านะครับประมาณนี้นะครับพันห้าร้อยบาท ซื้อเฉพาะตะไคร่นะครับซื้อเฉพาะไอ้ลวดตะไคร่นี่มันก็แพงแต่ลวดตะไคร่เพราะว่า สังกะสีพวกนี้ผมเป็นของเก่าเบิดนะครับพวกไม้เก่าไม้ไผ่ ก็งบงบที่ใส่ก็อยู่นี่ครับอยู่กับลวดตะไคร่แหละครับพี่น้องครับปัจจุบันมันแพงนะครับตะกี้เจ็ดแปดร้อยนะครับม้วนหนึ่ง เดี๋ยวนี้พันสองแล้วนะครับเมตรหนึ่งความสูงเมตรหนึ่ง พันสองแล้วสิบเมตรนะครับม้วนหนึ่ง เอานะครับผมเดี๋ยวพอเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะมาอัปเดตอีกครั้งนึงนะครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวลงคลิปไปเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เอาไปเป็นแนวทางในการทำคอกสัตว์เลี้ยงบ่ว่าจะเป็นคอกไก่คอกหมูคอกเป็ดนะครับเฮ็ดได้เบิดนะครับเฮ็ดแบบนี้ง่ายๆนะครับเฮาปรับใส่ตามพื้นที่ของเฮาเองนะครับผมคันคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนณัชชานาเทียไว้คันมีคลิปดีๆไอเดียดีนะครับผมก็จะมาทำคลิปแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ